ศรัทธาชนรู้ทั่วกันว่าสวรรค์อันอำไพ ประมุขพวกเขาใส คืออิหม่ามฮุเซนยา ทายาทท่านนบีเกียรติศักดิ์ศรีคู่ดินฟ้า ดุจดวงสุริยาสาดส่องทั่วทุกแดนดิน อาณาจักรวิญญาณทุกสถานธรณิน จะบรรยายให้ได้ยินทุกสิ่งสิ้นเป็นสำคัญ มุฮัรรอมเชิญเถิดเดือนที่เกิดเหตุโศกสัน เรียกร้องและรำพันเชิญทุกท่านเสวนา ศาสดามุฮัมมัด ประกาศชัดศาสนา มีตำแหน่ง ผู้นำพาสายศรัทธา อาลุนใบ พวกเขาคือประมุขประจำยุคทุกสมัยมุฮัมมัดสั่งเสียไว้ ลุงรู้กันบรรพชน ก่อนท่าน จะวางวายครั้งสุดท้ายบอกทุกคน อาลีตัวแทนตนบันทึกไว้ทุกถ้อยคำภายหลังจากฉันสิ้นในแผ่นดินอิสลามอุมมัตต้องเชื่อตามกลุ่มอิหม่ามสิบสองนายอาลีคนที่หนึ่งจวบจนถึง คนสุดท้ายคือมะดีผู้เร้นกายซึ่งลับหายจากสายตา บันทึกถัดปัจฉิมยุคเรื่องประมุขศาสนา ผ่านห่วงบ่วงเวลาศาสดาสาธยายอาลีบันทึกว่ามหดีมายุคสุดท้ายอีกสิบสองผู้เป็นนายทายาทชายแห่งฮุเซนบุรุษหนึ่งซึ่งท่านเผยชัดเจนเลย รู้เห็น ชื่อเสียงไม่เบี่ยงเบนมาตามเส้นทางบัญชา ชื่อท่านคืออามัดบันทึกชัดหลายตำราเป็นทายาทศาสดา และศ ยเลือดท่านฮุเซน สัญญาสัจจาเทจำให้แน่ท่านทั้งหลายทุกคนทั้งหญิงชายต่างมั่นหมายสัจธรรม ต้องไม่เหยียดยามดูจะเชิดชูอาลุนใบ ยึดมั่น ตลอดไป มอบหัวใจ กับทางนำยอมรับและนับถือนี่แหละคือสิ่งต้องทำพุทธะคือผู้นำผู้ทรงธรรมและภาคเพียรผู้ปกป้องศาสนา ผู้รักษาทุกบทเรียนฮุเซนผู้ภาคเพียรเป็นบทเรียนไม่มืดมัวนำอิสลามให้ยืนหยัดอย่างแจ่มชัดครบถ้วนทั่วไม่เคยคิดหวั่นกลัวกลุ่มชนชั่วมุ่งทำลายศัตรูผู้กลับกรอกละเล่นหลอกกันมากลายเบี่ยงเบนออกอุบายเพื่อทำลายและย่ำยี เหยียดยาบุตรท่านอาลีแล้วโจมตีท่านฮุเซนปัจจุบันผันเปลี่ยนยุคยังเร่งรุกและจองเวรกับลูกหลานท่านฮุเซนที่ได้เป็นมะฮดียีน ยาอิมาม